สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาทำการทดสอบการส่งอีเมลผ่าน Python กันนะครับ โดยอันดับแรก เราจะนำเข้า library smtplib แบบนี้นะครับ ก็ย่อมาจาก Simple Message Transfer Protocol Library ครับแล้วก็เราจะมากำหนดตัวแปร ครับเพื่อใช้เก็บ อีเมล แล้วก็หัวข้อ body ต่างๆอันดับแรกกำหนดตัวแปร sender ครับเป็นคนส่ง แล้วเราก็ใส่ค่า string ตรงนี้ก็คือเป็นอีเมลของผู้ส่ง ผมจะกำหนดครับเป็นตัวนี้ก็คือ sender@gmail.com ตัวนี้เราสามารถใส่อีเมลจริงๆ ไปได้เลยนะครับ จากนั้น ถัดมา ก็กำหนดตัวแปรอีกตัวหนึ่งชื่อว่า receiver แล้วก็ให้มีค่าเท่ากับ ตัวนี้ก็เป็น string email ของ receiver แบบนี้นะครับ ถัดมาก็จะกำหนดตัวแปร password ครับ ก็สมมติให้มีค่าเท่ากับ 2 3 4 5 6 7 8 ครับ ถัดมาก็จะเป็น ตัว subject ก็คือหัวข้อ ตัวนี้นะครับ ผมจะเขียนชื่อหัวข้อ ว่า Python email test แล้วก็จะมี ตัว body นะครับ เขียนว่า I wrote an email โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวแปรมาเรียบร้อยแล้ว ถัดมานะครับ เราจะเอาตัวแปรทั้งหมดเนี่ยไปใส่ใน header ของอีเมลที่เราจะส่งไปนะครับ ผมก็จะกำหนดตัวแปรมา 1 ตัวชื่อว่า message แล้วก็มีค่าเท่ากับครับ ตัวนี้จะตามด้วยตัว f แล้วก็ตามด้วย triple quote มี double quote เนี่ย 3 อัน จากนั้นนะครับก็ตามด้วย from ก็คือผู้ส่งตัวนี้นะครับ แล้วเราก็จะตามด้วยวงเล็บปีกกา แล้วเราก็จะใส่ตัวแปร sender เข้าไป จากนั้นนะครับก็ to แบบนี้ก็คือผู้รับ ก็ เราจะใส่ตัวแปรเข้าไปในวงเล็บปีกกาแบบนี้ นี่คือผู้รับ ถัดมาก็จะเป็น subject subject เราก็ จะใส่ตัวแปร subject แบบนี้ไป แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัว body ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ body แล้วก็ปิดท้ายด้วย double quote อีกครั้งหนึ่ง ถัดมาก่อนที่เราจะส่งอีเมล เราจะมาสร้างเซิร์ฟเวอร์ในการส่งเป็นฟังก์ชันในการส่ง Gmail นั่นเองนะครับ โดยเราก็จะกำหนดตัวแปรชื่อว่า server มีค่าเท่ากับ smtp library smtp library dot smtp ตัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็ภายในวงเล็บก็จะมี 2 argument argument แรกนะครับ ชื่อว่า smtp gmail com แล้วก็ argument ที่ 2 ก็จะเป็นพอร์ตที่จะส่ง นี้ก็จะเป็นพอร์ต default 587 นะครับ แล้วก็ด้านล่างเราจะมาใช้ option server แล้วก็ start TLS Transport Layer Security เป็น default ของการส่งอีเมล ถัดมานะครับเราจะทำการล็อกอิน โดย เราก็จะใช้ option login นะครับ server login แบบนี้ แล้วเราก็จะในวงเล็บนะครับ เราก็จะใส่ตัว sender แล้วก็ password จากนั้นเราก็จะให้ print นิดนึงนะครับ เมื่อล็อกอินเนี่ย ก็ให้บอกว่ากำลังล็อกอินอยู่ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ option send email นะครับก็เป็น send mail แบบนี้ ภายในวงเล็บก็จะเป็นมี argument sender ครับแล้วก็เป็น receiver ครับ แล้วก็มี message ที่จะส่งไป จากนั้นนะครับเมื่อส่งไปเรียบร้อย ก็จะให้พิมพ์ออกมานิดหนึ่งว่า email has been sent คือได้อีเมลได้ส่งไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ เมื่อทำตามนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเข้าไปที่บัญชีผู้ใช้นะครับ แล้วเข้าไปที่ความปลอดภัย ไปเปิดการเข้าถึงแอปที่มีความปลอดภัยน้อย แบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถส่งอีเมลได้ตามปกติเลย